สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอาสูตรต้มยำหัวปลีนะคะ ไก่คีโตแบบง่ายๆมาฝากกันนะคะ ตอนแรกเราต้องมาเตรียมกันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้หัวปลีดำเราก็จะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ลงไปในน้ำอย่างนี้นะ เพื่อที่จะหั่นหัวปลีกันเลยค่ะนะไม่มีก็ใช้น้ำมะนาวได้แต่มะนาวแพงช่วงนี้นะคะหัวปลีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราหั่นหัวปลีแล้วเราไปแช่ในน้ำอย่างนี้นะคะ ไว้สักประมาณ 5-10 นาทีค่ะ แล้วเราไปต้มน้ำกันต่อค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ค่ะทีนี้เราก็มาต้มกันเลยนะคะ ต้มจนแกนกลางนิ่มนะคะ แล้วถึงจะยกออกแล้วพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมในส่วนของข่าตะไคร้ใบมะกรูดกันต่อนะ เราต้องดูแกนกลางนะคะ ถ้าแกนกลางมันนั่นแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นเลยนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนอื่นหลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปนะคะ ซึ่งเราใช้กะทิกล่องนะ ระหว่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ในการต้ม แล้วนะคะ ควรหมั่นคนนะคะ อย่าให้กะทิมันแตกมันเป็นลูกๆนะ อย่างนั้นมันค่ะเราก็จะคนนะ พยายามอย่าให้กะทิมันเป็นก้อนๆนะคะ มันไม่น่ากินด้วยแล้วก็ไม่อร่อยด้วย ค่ะ เราก็คนๆอย่างนี้นะ แล้วรอนะคะ พอมันเริ่มเดือดอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่ข่า นะคะ ใส่ข่า ตะไคร้ลงไป เดี๋ยวใบมะกรูดเราใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม มันก็ยังไม่เป็นลูกๆแล้วนะคะ หลังจากนั้นทยอยใส่ไก่ลงไปค่ะ ต้มไก่นะคะ พอเดือดนะคะ อย่าไปทำอะไรมันเลยนะ แต่ต้มไว้พอเดือดนะคะ แล้วถึงใส่เกลือลงไป ค่ะ เกลือนะคะ สีชมพูหรือเกลือสำหรับคนทานคีโตหรือคลีนนะคะ ลงไปนะคะ แล้วอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะคะ ต้มตรงนี้ประมาณ 15 นาที ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่หัวปลีที่เราต้มไว้นะลงไปเลยค่ะ ทั้งหมดนะคะ แล้วทีนี้ปรุงรสตามชอบนะคะแล้วก็ต้มไปนะคะแล้วก็ นี่นะคะใส่หัวปลีลงไปต้มไปอีกค่ะ ทีนี้เราก็ฉีกใบมะกรูดลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็ต้มอีกประมาณ10 นาทีนะหลังจากนั้นล่ะเราจะไปปรุงนะคะ ในจานกันนะคะในถ้วยนะคะเวลาเราจัดเสิร์ฟนะคะ ค่ะแล้วก็น้ำปลาคีโตนะคะลงไป พริกนะคะตามด้วยมะนาวนะคะ น้ำนิดหน่อยก่อนนะคะแล้วก็ ขยี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่นะคะแล้วชิมรสตามชอบเลยนะคะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้เมนูคลีนแบบ
ง่ายและอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงาน raksukkapaap ก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ